สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมรับฟังแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นจีนรอบเช้ารอบบ่ายแนวทางวันศุกร์วันที่31เดือน10เดือนตุลาจะ2568จะมือสุดท้ายจะสำหรับแนวทาง หุ้นจีนหุ้นนิเคอิหุ้นห้างเซ็งมือนี่เนาะเจอกันอีกทีวันจันทร์หนาจ้า เอาก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางหุ้นจีนมือนี่จะเดี๋ยวมาเบิ่ง แนวทางวันที่30กันก่อนจะสำหรับผลสรุปแนวทางของเฮาจ้า แนวทางหุ้นจีนรอบเช้าเลขเด่นให้0กับ9ผลของรอบเช้าจ้า8 5 3 8 5 5บน5ล่างบรินี้จาก5เลยเนาะวันที่29กับโอ้โห6 5 6 5 5 5 5บน5ล่างมือนี่มา5 3 8 5 5เดินดีจะช่วงนี้หาไหล สำหรับรอบเช้าถือว่าพลาดไปจ้ะ รอบบ่ายเด่น1กับ0ผลของรอบบ่ายจะ2 1 3 2 5 5 3 8 5 2 5เสายันบ่ายเลย5สำหรับแนวทางของเฮามารอบบ่ายจะ1 3ตรงๆจะเน้นพิษตรง มาให้แบบตรงๆเด่น1มา โอเคจะสำหรับแนวทางหุ้นจีนของเฮาวันที่30แนวทางมารอบบ่ายจ้ะ สำหรับ มื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจะมือสุดท้าย สำหรับแนวทางหุ้นจีนแถม กระดาษกับหนากระดาษกับเบิดพอดีโอ้โหมือสุดท้ายพอดี เอาก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางมื้อนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยล่ะค่ะเนาะสำหรับพี่น้องที่เข้ามารับชมใหม่ๆจะอย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้เราจะเผื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่จะลงให้แต่แนวทางดีๆมีให้กันได้ ทุกวันจ้า แนวทางที่ลงให้ก็มีหลายแนวทางจากหุ้นที่หุ้นห้างเซ็งหุ้นจีนฮานอยลาวพัฒนาหุ้นดาวโจนส์แนวทางรัฐบาลไทยก็มีให้เส้นเดียวกันจ้า บ่อยากพลาดกดสั่นกระดิ่งไว้รอเนาะสำหรับแนวทางมื้อนี้รอบเช้าหุ้นจีนให้8กับ7วิ่งลูดจ้ะใส่วิ่งใส่ลูดมักตัวใดชอบตัวใดวิ่งลูดได้จ้ะจับคู่8 1สำหรับเด่น7จ้ะ รอบบ่ายให้เด่น2กับ1วิ่งลูด จับคู่เด่น2รอบบ่าย 25กระเด็นอยู่เด้อมื้อนี้แต่ว่าแนวทางเลขกระจายก็เลยตัดตัวเก่าออก25 26สำหรับเด่นหนึ่งรอบบ่ายจับคู่ เดี๋ยวมาเบิ่งโต้เน้นกันก่อนจ้าสำหรับแนวทางรอบบ่ายเด่นหนึ่งเน้น17 18เด่นสองรอบบ่ายเน้น23กับ26 71 73 83 86สำหรับแนวทางหุ้นจีนของเฮามื้อนี้ตามนี้เลยจ้ะมื้อนี้คอยมาปังๆเด้งๆโตเน้นโตเจาะเต็มๆบนล่างเช้าบ่ายละกันเนาะก่อนสินำไปเป็นแนวทางจะเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งจะขึ้นอยู่กับความมักความชอบจะมีตัวมักคอยตามบ่มีตัวมักอันนี้ก็สามารถปล่อยผ่านได้จากแนวทาง เป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีเข้าแล้วก็มีหลุดจ้าขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจะฝากไว้เพียงส่ำนี้ละกันจะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า